ไม่ใช่สมาธิหลับหูหลับตาแล้วก็ลืมตัวเองไปเคลิ้มเคลิ้มไป หลวงพ่อกล้าพูดเต็มปากเลยเพราะว่าหลวงพ่อทำสมาธิแบบนั้นมาก่อน ตั้งแต่7 ขวบนะครูบาอาจารย์สอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ1พุทโธนับ2พอจิตเริ่มสงบเนี่ยการนับหายไปเหลือแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พอจิตสงบมากขึ้นนะพุทโธหายไปเหลือแต่การหายใจ นะเหลือแต่ลมหายใจจิตสงบมากขึ้นลมหายใจหายไปกลายเป็นแสงสว่างขึ้นมานะแค่เป็นนิมิตนะเป็นแสงสว่าง แสงสว่างเรียกอุคคหนิมิตนะย่อได้ขยายได้นะเป็นปฏิภาคนิมิต นะอย่างไปนั่งดูเห็นดวงแก้วเห็นพระพุทธรูปอันนี้นิมิตทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอะไรเพราะอะไรเพราะไม่ได้เห็นกายเห็นใจตัวเองไปเห็นอย่างอื่น พอหลวงพ่อนั่งสมาธิตอนเด็กๆนะใจรวมสว่างขึ้นมานะ สว่างขึ้นมานะอยากเห็นเทวดา แสงสว่างก็ฉายวุบไปเลยนะเหมือนมันฉายหนังเคยเห็นเครื่องฉายหนังกลางแปลงไหม ฉายออกไปวุบออกไปก็ไปเห็นภาพ เห็นจริงๆนะแต่สิ่งที่ไปรู้ไปเห็นนะจริงหรือเปล่าเนี่ยตอบไม่ได้หรอกจิตอาจจะหลอนก็ได้นะ แล้วไปนั่งดู สวรรค์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเทวดาสวยงามอย่างนี้นะต้นไม้สวยอย่างนี้อย่างนี้ ดูเสร็จแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะได้ประโยชน์อะไร เราไปเห็นเทวดาเราก็ไม่ได้เป็นเทวดา เห็นเขามีดอกไม้สวยเราก็ไปชื่นชมอะไรไม่ได้นะเขามีปราสาทอยู่เราไปอยู่กับเขาก็ไม่ได้เขามีของกินเราก็กินกับเขาไม่ได้มันเหมือนแค่ฝันฝันไปเท่านั้นเองนะ วันหนึ่งก็เกิดเฉลียวใจขึ้นมานะออกไปเห็นเทวดาเนี่ยก็สนุกดีอยู่หรอกถ้าไปเจอผีจะทำไง หลวงพ่อตอนเด็กๆเนี่ยกลัวผีมากเลยนะกระทั่งลูกแมวเล็กๆในบ้านนะตายกลางคืนนะพยายามจะไม่หลับนะกลัวผีแมวมาเข้าฝันลูกกลัวขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายก็หลับจนได้หลับไปด้วยความเคร่งเครียดนะ เนี่ยปรากฏว่าภาวนาไปนะพอรู้ว่าเดี๋ยวออกไปเจอผีจะทำไงกลัวผี ตั้งแต่นั้นนะการหายใจเนี่ยจะไม่ให้ขาดสติเลย หายใจพอใจจะเคลิ้มพอจะไหลออกข้างนอกนะรู้สึกไม่ให้ไป กลัวว่ามันไปแล้วไปเจอผี งั้นหายใจไปหายใจไปพอใจจะเคลื่อนไปรู้ทันใจก็ตั้งมั่นขึ้นมานะพอหายใจไปอีกสักพักหนึ่งใจจะเคลื่อนออกไปไปเห็นโน่นเห็นนี่มันยังไหลออกไป พอเราเห็นใจที่ไหลเท่านั้นใจที่รู้ก็เกิดเลย งั้นเมื่อไหร่รู้ทันจิตที่ไหลนะเมื่อนั้นจิตที่รู้จะเกิด จิตที่รู้นั่นแหละคือจิตที่เอาไว้เดินปัญญา แต่จิตที่ไหลไปแล้วไปสว่างไปเห็นโน่นเห็นนี่ มันไม่เห็นกายเห็นใจตัวเองไปเห็นแต่ของอื่น ไปเห็นคนอื่นไปเห็นสิ่งอื่นมันไม่เห็นกายเห็นใจตัวเอง งั้นเวลาเราทำสมาธิอย่าให้ใจมันไหลๆลงไป พยายามฝึกให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเข้าฌานไม่เป็นก็ไม่เป็นไรอยู่ในโลกธรรมดาอย่างเนี้ยแต่อย่าใจลอย ถ้าบอกว่าอย่าใจลอยก็ทำยาก เพราะธรรมชาติใจชอบลอย เอาแค่ว่าอย่าลอยนาน ทำได้ไหมอย่าให้ใจลอยนานลอยนิดๆหน่อยๆพองามลอยนานน่าเกลียด บางคนโมโหนะโมโหตั้ง3 วันแล้วเพิ่งรู้ว่าโมโหนี่นานไปนะถ้าโมโหปุ๊บรู้ว่าอ่ะเมื่อกี้โมโหแล้วอย่างนี้ยังใช้ได้นะไม่ให้นาน งั้นเราค่อยๆฝึกนะฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตัวนี้เรื่องสำคัญที่สุดเลย พวกที่ปฏิบัติธรรมนะแทบล้มแทบตายนั่งสมาธิกันหามรุ่งหามค่ำเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา แล้วพอหลวงพ่อลองมาแล้วนะ ทำสมาธิชนิดสงบอยู่เฉยๆนะ ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาได้แต่ความสงบ พอจิตถอยออกจากสมาธินะมันฟุ้งซ่านยิ่งกว่าเก่าอีกเพราะมันคิดดอกเบี้ยเมื่อกี้สงบแล้วตอนนี้เอาดอกเบี้ยคืนแล้วฟุ้งยิ่งยิ่งกว่าเก่า งั้นถ้าพวกเราไปหัดไปสังเกตดูพวกที่ชอบนั่งสมาธิ อารมณ์มักจะร้ายกว่าคนปกตินะ บางทีร้ายกว่าคนธรรมดาซิง แล้วถ้านั่งผิดนะบ้านะ นั่งผิดบ้าเลยเพราะอะไรมันกดข่มตัวเองมากบังคับจนตัวเองเครียดไปหมดเลย เครียดจัดใจก็สติแตกเท่านั้นเอง เรามาฝึกสมาธิที่ไม่มีโทษไม่มีภัยนะฝึกสมาธิที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัว วิธีฝึกนะเราทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้วคอยสังเกตที่ใจ จะใช้พุทโธก็ได้นะแต่ไม่ใช่พุทโธให้ใจสงบ นะถ้าพุทโธแล้วมุ่งไปบังคับให้ใจสงบใจจะเครียด เราพุทโธเล่นๆพุทโธแล้วคอยรู้ทันใจพุทโธพุทโธนะใจหนีไปคิดนะรู้ทันมันลืมพุทโธหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทัน นะหรือพุทโธพุทโธใจไหลไปอยู่ในความว่างรู้ทัน นะหรือหายใจนะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจไปพักเดียวหนีไปคิดละหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันว่าหนีไปคิดแล้วกลับมาหายใจต่อเดี๋ยวมันก็หนีไปคิดอีกรู้อีก หนีอีกรู้อีกหนีอีกรู้อีกบ่อยๆ ในที่สุดจิตจะจำสภาวะที่จิตเคลื่อนได้ นะพอจิตจำสภาวะที่มันเคลื่อนได้นะต่อไปพอมันเคลื่อนปั๊บนะสติจะเกิดอัตโนมัติเพราะสติเนี่ยเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น นี่ถ้าเราจำสภาวะที่จิตไหลไปเคลื่อนไปนะพอเรารู้ทันว่าจิตเคลื่อนนะความเคลื่อนไปจะดับอัตโนมัติเพราะอะไร จิตที่เคลื่อนเป็นจิตอกุศลนะจิตฟุ้งซ่าน นั่นคือจิตฟุ้งซ่านเป็นจิตอกุศลทันทีที่สติเกิดสติรู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่านนะความฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัติเมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตก็สงบจิตก็ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวของง่ายๆแค่นี้ แม้เราจะมาฝึกสมาธิให้จิตใจอยู่กับตัวเองนะพยายามบังคับว่าห้ามเผลอห้ามเผลอนี่เครียดตายเลย เผลอเรารู้เผลอเรารู้นะไม่เครียด นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพุทโธก็ได้หายใจก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้จะบริกรรมสัมมาอรหังนะมะพะทะนะจะขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนจะเดินจงกรมอะไรก็ได้ไม่มีสาระหรอก จุดใหญ่ไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วดีนะ ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่ามีสติหรือไม่มีสติ งั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ ทำอะไรไม่ได้ก็สวดมนต์ไป สวดมนต์สั้นๆนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดได้ไหมบทนี้ ถ้าไม่ได้ก็ผิดปกติแล้ว <laughs> เป็นชาวพุทธบอกบทนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะก็ประหลาดมากไปหน่อยนะเอาบทง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดต้องสวดชินบัญชรอะไรหรอกนะสวดแล้วยาวโมโหตัวเองสวดไปแล้วลืมตรงนั้นตรงนี้เครียดหนักเข้าไปอีกนะเอาที่ง่ายๆ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อแล้วท่านพุทโธตัวเดียวเอง พุทโธก็คือสวดมนต์นั่นแหละแต่สวดสั้นๆสั้นจุดๆเลยสวดแค่พุทโธพุทโธธัมโมสังโฆอะไรแค่นี้ สวดแล้วรู้ทันจิตตัวเอง ไม่ใช่พุทโธหรือว่าสวดมนต์ให้จิตสงบนะแต่พุทโธหรือสวดมนต์ไปนะโมตัสสะอะไรไปแล้วคอยรู้ทันจิต ถ้าจิตมันหนีไปคิดรู้ทันจิตมันหนีไปคิดรู้ทันฝึกบ่อยๆเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาให้พวกเราดูจิตที่หนีไปคิด ช่วงนี้หลวงพ่อจะหยุดพูดแป๊บหนึ่งนะหลวงพ่อจะใช้เวลานี้ฉันน้ำนิดหน่อย ระหว่างที่หลวงพ่อฉันน้ำเนี่ยห้ามพวกเราคิดนะอย่าคิดนะเอาลองดู คิดไหม โอ้คิดเจ้ยแจ้วเลยรู้สึกไหม บางคนรีบคิดพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยไม่คิดแล้วก็คิดพุทโธไงนะ จิตมีธรรมชาติคิดนะไปห้ามมันไม่ให้คิดไม่ได้ แต่พอมันคิดไปแล้วมันลืมตัวเองนะต่อไปนี้นะพอจิตมันคิดให้รู้ทันจิตมันคิดให้รู้ทัน อย่างเมื่อกี้พวกเรารู้สึกไหมจิตมันคิด นั่นแหละคือการเห็นสภาวะที่จิตคิด ลองอีกครั้งหนึ่งห้ามคิด คิดไหม รู้ไหมว่าจิตคิดเห็นไหมไม่ใช่เรื่องยากเลยเห็นไหม การที่จะรู้ทันว่าจิตคิดนะเรื่องหมูหมูใครก็ทำได้เด็กเล็กๆก็ทำได้นะ ต่อไปนี้นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพุทโธไปพุทโธธัมโมสังโฆหรือสวดอิติปิโสอะไรก็ได้นะที่เราถนัดสั้นๆไม่ต้องยาวแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่น ต่อไปเนี่ยพอมันหนีไปคิดปุ๊บเนี่ยสติจะเกิดเอง มันจะรู้ได้เองเลยว่าเฮ้ยเผลอไปอีกแล้วอย่าไปโมโหมันอีกล่ะนะหนีไปบ่อยๆอะไรเงี้ยด่ามันซะอีกนะไม่ต้องว่ามัน เราแค่เห็นว่ามันไหลไปคิดรู้บ่อยๆตรงนี้ตัวสำคัญนะอย่าทำเป็นเล่นไปนะถ้าเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วเราสามารถเห็นจิตที่ไหลไปคิดได้เนี่ย มันครอบคลุมการปฏิบัติเอาไว้มากมายมหาศาลเลยแล้วมันเหมาะกับคนรุ่นพวกเราเนี่ยพวกเราเข้าฌานไม่เป็นเราแค่คอยรู้ทันจิตที่หลงไปคิดนั่นแหละเพราะว่าเราหลงคิดเก่งๆคิดทั้งวันนั่นแหละไหลไปคิดแล้วรู้ไหลไปคิดแล้วรู้เราจะได้อะไร จิตไหลไปคิดแล้วรู้ไหลไปคิดแล้วรู้ต่อไปจิตจำสภาวะได้นะว่าการไหลไปคิดเป็นอย่างนี้ พอไหลไปคิดปุ๊บมันจะรู้โดยไม่เจตนาจะรู้ ถ้ารู้โดยไม่เจตนาจะรู้นะเรียกว่าเราได้สติอัตโนมัตินะเนี่ยของสำคัญเลยเครื่องมือสำคัญเลยที่จะใช้เจริญปัญญาคือสติสติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายมีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจนี่เราคอยหัดสังเกตสักอย่างเดียวเนี่ยจิตเคลื่อนไปรู้จิตเคลื่อนไปเรารู้ต่อไปพอจิตเคลื่อนปั๊บเนี่ยมันรู้เองเลยเรียกว่าสติอัตโนมัติมันเกิด แล้วการที่เรารู้ว่าจิตเคลื่อนจิตเคลื่อนแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร ทันทีที่เรารู้ว่าจิตเคลื่อนจิตก็ตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นนะราคะโทสะหยาบๆเนี่ยครอบงำจิตใจเราไม่ได้ คนจะโกรธได้นะจิตต้องหลงออกไปนะคนจะโลภได้นะจิตต้องหลงออกไป อย่างเวลาเราขับรถอยู่แล้วคนมาปาดหน้าเราเนี่ยจิตเราไปอยู่ที่คนปาดหน้าเราใช่ไหมไอ้คันโน้นโน้นโน้นหนีไปโน้นแล้วอะไรเนี่ยจิตเราไปอยู่ที่คนอื่นนะแต่ถ้าจิตเราอยู่กับตัวเองนะราคะโทสะเกิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่หลงไป ราคะโทสะจะเกิดได้ต้องอาศัยโมหะนะความหลง งั้นการที่เรามีสติวับวับวับขึ้นมาจิตไม่หลงเนี่ยราคะโทสะเกิดไม่ได้ เมื่อราคะโทสะเกิดไม่ได้นะเราจะไม่ทำผิดศีล คนเราทำผิดศีลห้าได้นะเพราะว่าถูกราคะโทสะมันครอบงำเอานะหรือถูกโมหะครอบงำโมหะความหลงผิดนะ อย่างเช่นไอ้คนชนชาตินี้ไม่ดีฆ่ามันให้หมดเนี่ยถึงจะดีอย่างนี้เป็นพวกโมหะพวกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี สรุปก็คือคนทำผิดศีลได้เพราะกิเลสมันครอบงำจิตราคะโทสะโมหะครอบงำจิตแต่ถ้าเราเห็นจิตที่ไหลวับรู้สึกวับรู้สึกนะราคะโทสะโมหะจะครอบงำจิตไม่ได้มันไม่มีโอกาสจะเกิดเลยนะเราไหลแล้วปุ๊บรู้ปั๊บไหลปุ๊บรู้ปั๊บงั้นการที่เราฝึกกรรมฐานนะเราจิตไหลเรารู้ไหลเรารู้ได้สติได้ศีล แล้วการที่จิตไหลไปเรารู้สึกไหลไปเรารู้สึกเนี่ยการไหลจะดับอัตโนมัติเราจะได้สมาธิอัตโนมัตินะเห็นไหมเรียนกับหลวงพ่อนะง่ายมากเลยไหมแค่จิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้นะ สติก็ได้ศีลก็ได้สมาธิก็ได้ สมาธิเป็นความตั้งมั่นของจิตไม่โคลงเคลงไม่คลอนแคลนไม่ซัดสายไปมานะจิตที่มันสายไปสายมานะมันหลง จิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมา เดี๋ยวจะพาให้ดูจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะ พวกเราลองนึกถึงผมของตัวเองเส้นผม ลองเอาจิตใจไปไว้ที่ผมของตัวเองนะ ลองนึกถึงผมให้จดจ่ออยู่ที่ผมเลย ลองย้ายมาไว้ที่หูข้างซ้าย ย้ายความรู้สึกมาไว้ที่หูข้างซ้าย เอาย้ายมาอยู่ที่จมูก ย้ายไปไว้ที่มือขวา ย้ายไปไว้ที่เท้าข้างซ้าย ลองรู้สึกไปที่เท้าข้างซ้าย รู้สึกไหมจิตเราเคลื่อนไปได้นะเอาใหม่คราวนี้ หายใจแรงๆยิ้มหวานๆอย่างนี้ นะเปลี่ยนความรู้สึกซะลองดูตรงนี้มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ลองดูซิพระพุทธรูปองค์นี้ตรงยอดเป็นแบบไหนตรงยอด แหลมๆของพระเป็นแบบไหนสังเกตให้ดีเดี๋ยวจะได้ถาม สังเกตไหมใจเรามาอยู่ที่พระพุทธรูป ขณะที่ใจเราอยู่ที่พระพุทธรูปรู้สึกไหมว่ามีร่างกายก็ลืมร่างกายมีใจก็ลืมใจเพราะธรรมชาติของจิตนะรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวพอไปเห็นพระพุทธรูปนะก็ลืมกายลืมใจของตัวเอง แล้วพอแล้วอันนี้หลวงพ่อพาให้ดูนะว่าจิตมันเคลื่อนที่ได้ มันเคลื่อนไปในร่างกายเราก็ได้นะเคลื่อนออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ถ้ามันเคลื่อนไปอยู่ที่ไหนแล้วเรารู้ทันนะมันเคลื่อนแล้วเรารู้มันเคลื่อนแล้วเรารู้นะสมาธิที่แท้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้น ภาวะของสมาธิที่แท้จริงก็คือจิตไม่เคลื่อนจิตจะตั้งอยู่โดยไม่เจตนาให้ตั้ง ถ้าตั้งอยู่โดยเจตนาให้ตั้งนะใจจะเครียดเครียดมันไม่ใช่สมาธิที่ดีใจมันอึดอัดถ้าอึดอัดไม่ใช่สมาธินะใจมันสบายรู้เนื้อรู้ตัวสบายสบาย งั้นทุกวันไปฝึกเข้านะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้พุทโธก็ได้หายใจก็ได้จะดูท้องพองยุบก็ได้จะเดินจงกรมก็ได้ถ้าเราอยากจะได้ดีนะได้ของดีในพระพุทธศาสนา ทุกวันต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตของตนเอง พอรู้บ่อยๆนะสติที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด นะศีลที่ไม่เคยรักษาได้ก็จะรักษาได้ สมาธิที่เคยทำยากกลายเป็นเรื่องง่ายจะให้จิตสงบจะให้จิตตั้งมั่นเนี่ยพริบตาเดียวก็เข้าที่แล้วนะจิตไม่เคลื่อนไปไหนค่อยๆฝึกไป ถัดจากนั้นเราจะเจริญปัญญา การเจริญปัญญาเนี่ยเป็นขั้นสุดท้ายนะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราจะฝึกกัน เนี่ยบทเรียนของพระพุทธเจ้าง่ายๆใช่ไหมมีเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา แล้วอาศัยสติ สติเนี่ยเกิดจากการที่เราคอยรู้ทันจิตที่เคลื่อนตัวนี้นะเล่นมันตัวเดียวก็พอละ พอได้สติมานะได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธินะแล้วมาเจริญปัญญา วิธีเจริญปัญญาทำยังไงเราก็จะเห็นจิตเนี่ยมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้เอง เดี๋ยวมันก็หนีไปคิดเดี๋ยวมันก็หนีไปคิดไม่ได้เจตนาจะคิดนะมันก็หนีไปคิดได้เอง นะบางทีเจตนาจะพุทโธมันพุทโธอยู่ได้เดี๋ยวเดียวมันก็หนีไปแล้วมันไม่ยอมพุทโธ เนี่ยค่อยๆดูความจริงของจิตใจไปจะเห็นว่าจิตใจเป็นของไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจิตใจเป็นของบังคับไม่ได้เป็นอนัตตา สั่งให้สงบมันก็ไม่สงบสั่งให้ดีมันก็ไม่ดีนะบอกว่าอย่าเคลื่อนนะอย่าเคลื่อนนะก็แอบเคลื่อนไปแล้ว แล้วจิตจะเคลื่อนเราไม่ได้สั่งให้เคลื่อนนะเคลื่อนได้เอง นะไปค่อยๆสังเกตจิตใจของตนเองนะมันจะเคลื่อนไปได้เองแล้วมันเคลื่อนไปได้6ช่องทาง มันเคลื่อนไปดูมันไปทางตาอย่างเมื่อกี้มันเคลื่อนไปทางตาเราใช้ตาดูพระพุทธรูปเนี่ย หรืออย่างที่เราคอยรู้สึกเมื่อตอนนี้ส่งความรู้สึกมาอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้ในร่างกายอันนี้เป็นการเคลื่อนทางใจนะเคลื่อนด้วยใจใจเคลื่อนไปเคลื่อนไปนะค่อยๆสังเกตค่อยๆดูไป จิตมันเคลื่อนได้6ช่องนะเคลื่อนไปทางตาคือเคลื่อนไปดูเคลื่อนไปทางหูคือไปฟัง อย่างเวลาเราได้ยินเพื่อนบ้านเรานะสามีภรรยาซุบซิบซุบซิบกันนะ ใครเคยเห็นแบบนั้นบ้างไหมคนข้างบ้านเราซุบซิบกันเราอยากรู้นะ ใจเราแหมทำใจนิ่งๆจะได้ฟังให้ชัด นะฝึกที่พระโสตนะได้ฟังเขาคุยกันในบ้านเขาอะไรเงี้ยนะเนี่ยตั้งใจขณะนั้นใจเราไหลไปทางหูนะ ไหลไปไหนไปหาเสียงนะ ในขณะนั้นมีกายลืมกายมีใจลืมใจนะ เนี่ยมันไหลได้6ช่องนะไหลไปทางตา ไหลไปทางหูไหลไปทางจมูกนะไหลไปทางลิ้น ไหลไปทางกายไหลไปทางใจทางกายและทางร่างกายเวลายุงกัดเจ็บๆแล้วนะใจเราวิ่งไปตรงที่ยุงกัดเลยนะ สังเกตให้ดีตอนยุงกัดใครเคยถูกยุงกัดบ้างมีไหม เวลายุงกัดเนี่ยใจเราวิ่งไปที่ยุงรู้สึกไหมหรือว่าวิ่งไปที่ตรงที่มันกัดก่อน วิ่งไปที่ไหนก่อน ทีแรกยังไม่รู้ว่ายุงกัดใช่ไหมมันเจ็บมันจะวิ่งไปตรงที่ความรู้สึกเจ็บก่อนพอไปดูเจอยุงคราวนี้ไม่สนใจที่เจ็บแล้วใช่ไหมสนใจยุง ยุงตัวนี้ชีวิตถึงฆาตแล้ว <laughs> ข้อหาอะไรลักทรัพย์นะแม้ลักทรัพย์นิดเดียวนะเนี่ยถึงฆาตเลยนะ บางทีนะบางคนนะตบเลยเจอแล้วเจอยุงต้องตบอัตโนมัตินะอกุศลจิตมันทำงานตบมือเคลื่อนไป ตอนที่มือเคลื่อนไปเนี่ยสติระลึกได้นะจิตเป็นกุศลแล้วนะตอนนั้นนะ แต่ว่ามันเบรกมือไม่ทัน เคยมีไหม เพราะอะไรรูปเนี้ยมันถูกจิตดวงก่อนสั่งไว้มันยังรับออเดอร์จากจิตดวงก่อนนะมันยังรับออเดอร์จิตใหม่ไม่ทัน นะตบพวกลงไปเสียใจโถไม่น่าตบเลยนะชรอยจะมีกรรมกันมาแต่ปางก่อนชาติก่อนเธอคงตบฉันมาอะไรอย่างเงี้ยนะพยายามคิดนะนั่นฟุ้งซ่านแหลกลานเลยนะ สังเกตไหมจิตมันวิ่งไปวิ่งไปที่มือวิ่งไปที่ยุงวิ่งไปที่โน่นที่นี่นี่ไปทางกายนะไปรู้สึกที่ร่างกายนะ วิ่งไปทางใจไหลไปคิดไหลไปคิดไหลไปคิดนะส่วนใหญ่ก็วิ่งทางใจคือไหลไปคิด ให้พวกเราคอยรู้ไว้นะจิตไหลไปทางตาก็รู้จิตไหลไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไหลได้6ช่อง ช่องที่ไหลบ่อยที่สุดคือไหลทางใจไหลไปคิดนี่เกิดบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นถ้า6ช่องเรารู้สึกเยอะไปทำยากนะทำมันช่องเดียวนะพุทโธไปแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไปคิดหายใจไปแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไปคิดไหนๆจะทำกรรมฐานทั้งทีนะทำไอ้ที่มันเกิดบ่อยๆอย่าไปทำของที่นานๆเกิดทีหนึ่งไม่ได้เรื่องหรอกนะเราต้องเอาที่เกิดบ่อยๆจิตไหลไปคิดนั่นเกิดบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราคอยรู้สึกไว้นะจิตไหลไปแล้วรู้จิตไหลไปแล้วรู้นี่แหละดีที่สุดเลยนะโดยเฉพาะไหลไปคิด ถ้าอย่างนี้ต่อไปปัญญาจะเกิด มันจะเห็นว่าจิตเนี้ยเป็นของไม่เที่ยงจิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยอยู่ชั่วคราวแล้วก็เป็นจิตผู้ที่ไหลไปนะจิตที่ไหลไปก็ไม่เที่ยงพอไหลไปพอเรารู้ทันนะก็กลายเป็นจิตที่รู้ขึ้นมาอีก นั้นจิตเลยมีสองแบบจิตที่ไหลไปกับจิตที่รู้จิตที่ไหลแล้วจิตที่รู้ก็จะเห็นนะว่าจิตที่รู้ก็ไม่เที่ยงจิตที่ไหลก็ไม่เที่ยงจิตที่รู้ก็สั่งไว้ไม่ได้ควบคุมไว้ไม่ได้จิตที่ไหลก็ห้ามมันไม่ได้เป็นอนัตตา ตรงนี้เรียกว่าการเจริญปัญญา ถ้าเราดูมากเข้ามากเข้านะบางคน7 วัน7 เดือนบางคน7 ปีอย่างมากนะ ใจมันจะปิ้งขึ้นมามันเข้าใจ เข้าใจความเป็นจริงแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริง ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเลยเป็นแค่วัตถุธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลา จิตใจนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงนะมันทำงานของมันได้เองมันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตามันทำของมันเอง นะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นปัญญามันจะเกิดนะมันจะรู้ว่าร่างกายก็ไม่ใช่ตัวเราจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกอันนี้ความรู้อันนี้ไม่ใช่คิดเอานะ
ถ้าสติเราเร็วจริงนะจิตขยับตัวไปคิดนิดเดียวมันไหวปั๊บมันก็เห็นแล้ว นะไม่ทันรู้เลยว่าไปคิดอะไรรู้ว่าจิตคิด จิตมีอาการคิด แต่ไม่รู้ว่าคิดอะไรเนี่ยมันละเอียดถึงขนาดนั้นนะ สติมันเร็ว มันจะคิดแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไรเลย แล้วเราก็รู้แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไร นะถ้ารู้ว่ารู้อะไรนี่ต้องใช้เวลาอีกช่วงนานๆให้มันปรุงไปอีกสักช่วงนึงแล้วถึงจะรู้ นะว่ามันคิดอะไร ถ้าสติเร็วจริงๆนะ จิตคิดแต่ไม่รู้ว่าคิดอะไร รู้ว่าจิตคิดแต่ไม่รู้ว่ามันคิดอะไร เห็นมันทำงานขึ้นมานั้นไหวฟับขึ้นมากลางอกเนี่ย นะ ไหวแล้วก็ดับไหวแล้วก็ดับ ก็จะเห็นแค่ว่าสิ่งบางสิ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทำไมไม่ใช้คำว่า ความโกรธเกิดขึ้นแล้วดับไปความโลภเกิดขึ้นแล้วดับไป ทำไมใช้คำว่าสิ่งบางสิ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นทั้งหมดดับไป เพราะว่ามันไม่มีสมมติบัญญัติเข้าไปใส่นะ มันเห็นสภาวะที่มีอะไรผุดขึ้นมาเท่านั้นเอง สิ่งบางสิ่งเกิดขึ้น และสติเราเร็วอะไหววับขึ้นมาก็ดับไปแล้ว เราก็เลยสรุปแค่ว่ามีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้น แล้วสิ่งนั้นก็ดับไป ไม่ใช่โลภเกิดแล้วโลภดับหลงเกิดแล้วหลงดับ ดีใจเกิดแล้วดีใจดับสุขเกิดสุขดับทุกข์เกิดทุกข์ดับ รู้แค่นั้นก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี แต่พอชำนิชำนาญขึ้นนะจิตความมีความปรุงแต่งไหวแวบขึ้นมา รู้ทันว่าจิตปรุงแล้ว ยังไม่รู้ว่าปรุงอะไรนะมันดับไปก่อนแล้ว ในหลวงองค์ก่อนนะท่านภาวนาเก่งนะ อันนี้หลวงพ่อไม่ได้ฟังท่านพูดเองหรอกนะ ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง ว่าท่านถาม พระกรรมฐานนะ ท่านถามว่าผมรู้แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไรอันนี้ผมรู้หรือไม่รู้นะท่านถามอย่างนี้นะ หลวงพ่อพุธบอกว่ารู้แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไรนั่นแหละรู้แหละ ถ้ารู้ว่ารู้อะไรเนี่ยมีสมมุติบัญญัติเข้าไปเจือปนแล้ว แต่ถ้าเป็นปรมัตถ์ล้วนๆนะเห็นสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิด แล้วก็ดับแต่ไม่รู้ว่ารู้อะไรหรือไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรดับ นะ ท่านบอกว่าตรงนี้เป็นกรรมฐานในขั้นที่ละเอียด เพราะฉะนั้นภาวนานะถึงจุดหนึ่งเราจะเห็น สิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็ดับไปเราก็รู้อยู่ นะรู้ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้น แล้วสิ่งนั้นก็ดับไป แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไร นะ หลวงพ่อพุธท่านจะเล่า ถึงในธรรมจักร กับปวัตนสูตร บอกพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ได้ดวงตาเห็นธรรม รู้ว่ายังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ท่านรู้อันนี้ แปลว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมด มีความดับเป็นธรรมดา หลวงพ่อพุธท่านอธิบายคำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือ something ตัวเนี้ย ไม่มีชื่อ เป็นสภาวะที่ละเอียดเห็นสิ่งบางสิ่งเกิดแล้วก็ดับนะ เนี่ยท่านอธิบายอย่างนี้นะ ก็น่าฟังดี ที่ท่านอธิบายอย่างนี้เพราะว่า ท่านพูดถึงการปฏิบัติในขั้นที่ละเอียด ถ้าในขั้นหยาบนะมันก็รู้ว่าอะไรเกิดอะไรดับ โลภเกิดแล้วโลภดับโกรธเกิดแล้วโกรธดับหลงเกิดแล้วหลงดับสุขเกิดแล้วสุขดับทุกข์เกิดแล้วทุกข์ดับนะ จะเห็นอย่างนี้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่พอภาวนาถึงขั้นละเอียดนะ มันหมายรู้ลงไปแค่ว่าสิ่งทั้งหลายนะ เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เพราะยังไม่มีสมมติบัญญัติเข้าไปใส่ชื่อให้มัน เห็นสภาวะเกิดรับปั๊บปั๊บ แม้เวลาภาวนานะบางทีเราเห็นในหน้าอกเราเนี่ยไหวตัวแวบแป๊บแป๊บแล้วก็ดับไปนะ ถ้าสติเราไม่ทันนะมันไหวตัวปุ๊บเมื่อปรุงราคะปรุงโทสะปรุงโมหะขึ้นมา ถ้ามันปรุงแรง โทสะพุ่งขึ้นมาแรงก็ขึ้นมาครอบหัวเราเลยนะ ราคะรุนแรงก็ขึ้นมาครอบหัวเราเลย นะดูหน้าตานี้จะถูกจิตบงการนะ อย่างคนโกรธเนี่ย เราดูออกไหม เห็นหน้าแล้วรู้ไหมว่าคนนี้โกรธ นะมันมาจากใจนะ ใจมันโกรธแล้วมันโกรธมันรุนแรงนะมันขึ้นมาครอบหัวเลย เลยแสดงออกมาทางสีหน้าท่าทาง